ผวาโอมิครอนถล่มไทย ลุงตู่ประกาศปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติแบบ Test and Go ชั่วคราวเริ่ม 21 ธันวานี้ถึง 4 มกราคมปีหน้ากทม.ยกเลิกจัดงานปีใหม่ หลังจากพบคนติดเชื้อเตือนคนไทยไม่จำเป็นอย่าเดินทางไปสหรัฐ อังกฤษและยุโรป โอมิครอนถือเป็นเชื้อกลายพันธุ์มาแทนเดลต้าที่กระจายไปแล้วทั่วโลกกว่า100 ประเทศ โดยมีการแพร่ระบาดได้รวดเร็วกว่าทุกสายพันธุ์ แต่มีอาการไม่รุนแรงทำให้เสียชีวิตเหมือนกับสายพันธุ์เดลต้า ยกเว้นคนที่ไม่เคยฉีดวัคซีนไม่มีภูมิ ซึ่งพบแล้วในอังกฤษและสหรัฐที่เสียชีวิตจากโอมิครอน และมีคนติดเชื้อทะลุ ต่อวันแสนถึง200,000 คน ในขณะเดียวกันคนที่ได้รับวัคซีน หรือคนที่เคยติดเชื้อโควิดแล้วรักษาหายที่จะมีภูมิคุ้มกันธรรมชาติก็ยังมีโอกาสติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนนี้ได้อีก ล่าสุดศูนย์จีโนมทางการแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดีเห็นว่าควรปิดประเทศในพื้นที่เล็ก และเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ไม่งั้นจะกระทบอย่างมากต่อเศรษฐกิจการศึกษาและสุขภาพจิตของประชาชน และผู้ประกอบการขนาดเล็กกลางที่วันนี้ต้องตกงานปิดตัวลงถึงขั้นมีหลายคนต้องฆ่าตัวตายที่มีข่าวเป็นรายวัน แต่ข่าวร้ายก็มีข่าวดีจากรายงานจากมหาวิทยาลัยฮ่องกงพบโอมิครอนในหลอดลม เร็วกว่าเดลต้าถึง 70 เท่าตัว แต่ไม่ติดลงลึกเข้าไปในปอด เพื่อป้องกันผ่อนหนักให้เป็นเบา ทางศูนย์จีโนมแนะให้ประชาชนเร่งฉีดกระตุ้นเข็ม 3 ภายใน 3 เดือน หลังจากฉีดเข็ม 2 และเตรียมฉีดเข็ม 4 ภายใน 6 เดือนหากจำเป็น และที่สำคัญต้องเตรียมยาต้านไวรัสทั้งสมุนไพรไทยและยาต่างประเทศ ให้พร้อมใช้ได้ทันทีเมื่อติดเชื้อ โดยภาครัฐต้องเตรียมการตรวจคัดกรองด้วย RT-PCR ส่วนประชาชนต้องร่วมมือด้วยการตรวจ ATK และที่สำคัญต้องไม่ประมาทที่ทุกคนต้องสวมหน้ากาก เว้นระยะห่างล้างมืออยู่ในพื้นที่อากาศถ่ายเท เตือนหลังปีใหม่มีโอกาสระบาดหนักแน่นอน ถ้าผ่านจุดนี้ไปได้ ทั่วโลกยังหวังว่าโอมิครอนจะเป็นเชื้อกลายพันธุ์สุดท้ายที่เป็นเชื้อประจำท้องถิ่น จนกลายเป็นเชื้อไข้หวัดทั่วไปครับ ชัดเลยสิงห์เชิงดอย